ในการออกแบบบ้านในพื้นที่หน้าแคบนะครับ เราจะออกแบบ layout อาคารนะครับผมโดยการใช้ฟังก์ชันจากข้างนอกนะครับผมเข้าสู่ด้านในจะเป็นการเรียงระดับจาก หนึ่ง สอง สาม นะครับผมเพื่อการใช้งานตามรูปแบบของ layout ของที่ดินนะครับผมโดยฟังก์ชันนะครับจะถูกบังคับโดยลักษณะของพื้นที่นะครับผมโดยจะเป็นการเข้าจากด้านนอกเข้าไปยังโถงตรงกลางของบ้านนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวกระจายในการเข้าสู่ฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านนะครับ ลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นการออกแบบ บ้านที่มีผู้สูงอายุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับโดยฟังก์ชันในชั้นแรกครับจะเป็นฟังก์ชันที่มีห้องของผู้สูงอายุ ซึ่งจะสะดวกต่อการเคลื่อนที่หรือการใช้งานของผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็มีส่วนของห้องครัวที่จะเป็นส่วนการใช้งานของพื้นที่สำหรับทุกคนนะครับผมโดยจะใช้ในโถงตรงกลางในส่วนนี้นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยพื้นที่ทานอาหารแล้วก็พื้นที่รับแขกนะครับผมในส่วนชั้นที่สองจะประกอบไปด้วยพื้นที่ สำหรับห้องนอนนะครับผมซึ่งจะมีโถงตรงกลางนะครับผมจะเป็นส่วนในการกระจายการใช้งานไปยังส่วนต่างๆ จะประกอบไปด้วยสองห้องนอนใหญ่แล้วก็หนึ่งห้องนอนเล็กนะครับผมชั้นสองจะเป็นส่วนของการใช้งานแบบ สำหรับพื้นที่พักผ่อนโดยเฉพาะนะครับผมเราก็ยังจะคงฟังก์ชันในการใช้งานตามความต้องการของลูกค้าได้อยู่นะครับ